สวัสดีครับ ก็ พบกับ อีก อี พี นะฮะ พักกงล้อ มารีวิวจิตครับ ก็ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงละลายทองนะครับ เพราะว่ามีกงล้อแล้วก็มีจิตส้ม ใบจิตส้มครับ ซึ่ง ก็ เป็นกงล้อที่นานๆจะจะมีของดีๆ แล้วก็ของที่ดีแล้ว อ่า เปอร์เซ็นต์การสุ่มเนี่ยค่อนข้างที่จะออกง่ายฮะ ก็คือเป็นจิตส้มไอตัว อาจารย์ฝนกับเบนลองนะครับ ก็ผมเห็นแล้วก็ออกไปเยอะอยู่นะฮะ ก็เป็นสิบใบอยู่ ซึ่งที่ผ่านมาของดีๆก็ไม่ค่อยเห็นฮะ อาจจะเป็นแรแบบมากๆเลย แต่รอบนี้ก็โอเค ก็ถือว่า อ่า แจก ของไอเทมให้กับผู้เล่นครับ ก็เห็นเยอะนะฮะ ผมเห็นสิบเป็นสิบใบละ ทั้งเบนลองแล้วก็อาจารย์ฝน โอเค เราเข้าเรื่องกันก่อน เรื่องจิตนะฮะ จิตนี้ครับก็เป็นจิตจิตหนึ่งซึ่ง เป็นจิตสายเวท ซึ่ง จะเป็นจิตที่ไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านเขานะฮะ เพราะว่า จิตจิตอื่นๆเนี่ยอาจจะเป็นธาตุประเภท ถ้าเป็นจิตสาย skill ยุทธนะฮะ ก็จะเป็นน้ำเซียนมาร ไฟอย่างเงี้ย แต่จิตนี้ก็จะแปลกนะฮะ ก็จะเป็นจิตที่ ธาตุก็จะเป็นยิง ยิงก็จะมีสองตัวนะฮะ ก็คือ อุยซีก็คือตัวที่ผมรีวิวครั้งนี้กับอีกอันหนึ่งก็คือรีบอง ซึ่งรีบองนี่ก็ ไม่ค่อยแรงฮะ ไม่ค่อยเท่าไหร่ โอเค จิตนี่คือจิตนะฮะ อุยซี อุยซี อ่า status นะครับ ก็เหมือนทั่วไปครับ เอช พี เจ็ดพัน วิทสามสิบ รียี่สิบห้า คอนสามสิบ ครับ แต่ที่เด็ดจริงๆก็น่าจะเป็นเรื่องของ damage ฮะ อ่า ตัวนี้เนี่ย อ่า จะเป็น มันเป็นเหมือนธนูพุ่งไปนะฮะ เป็นรูป รูปเหมือนคล้ายๆกับ skill ของ ม้าธนูอย่างนี้ดีกว่า อ่า skill ก็จะพุ่งไปเหมือนม้าธนูแต่วงกว้างกว่า แล้วก็ลูกธนูก็ใหญ่กว่าฮะ ก็จิตนี้ครับ สี่ฮิตครับ ระยะ สิบสาม นี่ฮะ พลัง skill ยุทธ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ damage skill ยุทธพื้นฐาน สี่พันสี่ร้อยสี่สิบห้า นะฮะ ตัวที่มันจะวัดว่าจิตเนี่ยแรงไม่แรงเราดูเนี่ย <coughs> พลัง skill ยุทธเนี่ยฮะ บางจิตเนี่ย หลักร้อยฮะ แต่จิตนี้เนี่ยหลักพันก็คือ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบห้า แรงมากครับ เอ ที อาร์ ก็เนี่ยฮะ มันก็จะเป็นแทง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ยิง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่า ผนึก skill ยุทธก็แม่นยำ แปดเปอร์เซ็นต์ ครับ ผนึก skill ยุทธ เจ็ดจุดห้า วินะฮะ อ่า ผมจะมารีวิวอย่างนี้ฮะ <coughs> ด้วยความที่ว่ามันเป็นจิตเนี่ยฮะ หนึ่งหมื่นสอง ด้วยความที่มันเป็นจิตที่มันเป็นธาตุ เอ ที อาร์ ยิง ซึ่งบางทีมันจะไม่เห็นภาพนะครับว่าเนื่องจากตัวละครมันก็น้อยครับ ถ้าเป็นยิงสายเวทแล้วเนี่ย ที่จะไปเป็น เอ ที อาร์ ยิงเนี่ย ผมยัง ไม่ ไม่มีอะ จะส่วนใหญ่ก็จะไปไฟไปน้ำไปเซียนไป มารกัน แต่โอเคแหละ เขาก็เลยให้จิตที่มันเป็น ความแรงเนี่ยไปอยู่ใน เอ ที อาร์ ที่มันเป็นธาตุหน้าฮะ ดูสังเกตดูนะฮะ หุ่นศูนย์อยู่ที่ เจ็ดหมื่น นะครับ ถ้าเป็นสมมติ อ่า อุยกายหรือว่า ที่เป็นธาตุยิง อุยเอียนเนี่ยกดจิตนี้เนี่ยผมก็ว่าน่าจะแรงอยู่นะ เพราะว่า มันมันธาตุมันยิงอะฮะ แต่ก็โอเคครับ นี่ฮะ เจ็ดหมื่นหก จิตอื่นใส่ได้ไหมได้ มันมันก็เล่นได้แหละ แต่มันก็ จะไม่เหมือน มันต้องคอมโบอย่างนี้ดีกว่าเนี่ย นี่ผมลองกดกดจิต อ่ากดจังหลูไปแล้วกัน คือจังหลูเนี่ยเวลาเล่นกับจิตไหนเนี่ยก็ ค่อนข้างที่จะเหมาะสมอะฮะ เพราะมันคอมโบแล้วมันเนี่ยฮะ มีลงก็คือ ถ้าได้ยืนแล้วก็โซนอย่างนี้นี่ จิตจิตนี้นี่ เข้าถึงยากครับ ก็อุยซีครับมันเป็นจิตที่ผม ว่ามันแรงมากนะฮะ แปดหมื่นกว่า นี่อันนี้ผมลองเปล่งนะฮะ คือเหตุผลที่เอามาลองที่หุ่นศูนย์ต่างจากปกติทั่วไปก็คือว่าด้วยความที่มันไม่ในตัวเนี่ยไม่มี เอ ที อาร์ ยิงเลย เพราะนั้น damage เวลาไปเทียบหุ่นร้อยเนี่ยมันก็เลยดูแบบ ไม่ค่อยแรง แต่จริงๆเนี่ยจิตมันแรงมากฮะ เนี่ย หลักแสนนะฮะ ก็คือด้วยด้วยแค่มันขาดคำว่า เอ ที อาร์ ยิง ลองให้ อ่าเดี๋ยวผมดูก่อนมีไหม อืม ไม่มี เอ ที อาร์ ที่เป็นยิงมันไม่มี ถ้าเป็นยิงนะผมว่า โอ้โหผม ก็จะเป็นเมจที่ค่อนข้างที่จะแรงเลยฮะเพราะว่า มันมันเป็น skill จิตที่แรงครับ เปล่งก็ หุ่นศูนย์หลักแสนนี่ แรงมากครับเพราะว่าผมไปเทียบกับนะฮะ จังดูนะครับ ที่ว่าแรงๆนะฮะ ก็ยังสักสามหมื่นนะฮะ สามหมื่น สี่หมื่น ห้าหมื่น เจออุยซีเป่งเข้าไปครับ หลักแสนครับ แรงมากครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย อ่า อุยซีเนี่ยก็จะเป็นจิตที่เวทไม่ค่อย ไม่ค่อยมี เอ ที อาร์ แต่แรง ถ้าถามว่า เอ้า ตัวอื่นอยากเล่นได้ไหมที่ไม่ใช่เวท ผมก็ยังคิดว่าถ้าใครเล่น อ่า อุยกาย เล่น อ่า อุยเอียนนะฮะ แล้วอยากอินดี้กดจิตนี่ผมว่าก็ ก็น่าจะแรงอยู่นะฮะ ต้องเอาไปลอง ก็อุยซีครับ ผมยกให้เป็น อ่า ก็จิต จิตหนึ่งของในเซิร์ฟเวอร์เลยนะ เพราะว่ามัน มันค่อนข้างที่จะเป็นจิตที่แรงแล้วก็สุ่ม อ่า ไวอยู่นะฮะ นี่ฮะ แสนสองครับ ขอบคุณครับ